ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ มาวะมันเยทะปุญญัสสะ นะมัตตังอาคมิสติ อุทกะพินทุนิปาเตนะอุทกะกุมโพปิปุรติ ปุรติทีโรปุญญัสสะโถกังโถกังอาจินันติ ขอถวายความเคารพ แด่ท่านพระอาจารย์พระมหานรงค์ชัยสุวรรณวังโส เจ้าคณะตำบลบ่อยางเขต3เจ้าอาวาสวัดหัวป้อมใน พระเถรานุเถระทุกๆรูป ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่าน ณ บัดนี้ อาตมาภาพจะได้ชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนา ในปุญญกรณกถา พรรณนาว่าด้วยการทำบุญ เนื่องในวันพระ อันเป็นวันมหาปวารณาหรือว่าเป็นวันออกพรรษาในวันนี้ ซึ่งเป็นวันพระสุดท้ายเป็นการเสริมธรรมเสริมปัญญาแก่บรรดาญาติโยม และเพื่อเป็นการเพิ่มพูนบุญกุศล ในส่วนธรรมสวนะใหม่คือบุญที่เกิดขึ้นจากการฟังธรรม เพื่อเป็นข้อคิดเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต พอสมควรแก่เวลา ก่อนอื่นก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกคนทุกท่าน ที่ได้ตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาจากบ้าน มาร่วมกันทำบุญเนื่องในวันพระอันเป็นวันสุดท้ายของภาคพรรษานี้ เรียกว่าเป็นวันออกพรรษา แต่การออกพรรษานั้นก็ยังไม่สิ้นสุด ก็ยังต้องรักษาราตรีสำหรับพระอีกคืนหนึ่ง วันพรุ่งนี้ถึงจะเป็นวันออกพรรษาอย่างแท้จริง ในระยะเวลา3 เดือนที่ผ่านมาญาติโยมหลายคนหลายท่าน ก็ได้ตั้งความปรารถนา ที่จะทำวัดสวดมนต์หรือว่าที่จะทำบุญถวายสังฆทานทำบุญตักบาตร ทุกวันพระก็ดีหรือว่าทุกครั้งที่มีโอกาสให้มากเข้ากว่าวันปกติก็ดี3 เดือนที่ผ่านมาเราก็บรรลุความประสงค์ของเรา อาจจะสมบูรณ์บ้างไม่ได้สมบูรณ์บ้าง แต่ก็ถือว่าเรามีความตั้งใจ มีความตั้งใจที่จะทำ เพื่อให้ได้บุญเกิดขึ้นกับดวงจิตดวงใจของเรา โดยเฉพาะในวันนี้มีความเกี่ยวข้อง กับพวกเราชาวพุทธนั้นอยู่2 วันด้วยกัน วันนี้เป็นวันมหาปวารณา ก็คือวันปวารณาออกพรรษา เวลาประมาณ 4 โมงหรือ 4 โมงครึ่ง พระสงฆ์ทั้งวัดก็จะร่วมลงอุโบสถ แล้วก็ไม่มีการสวดปาฏิโมกข์ แล้วก็กล่าวคำปวารณา ตามลำดับพรรษา ที่อยู่กันมาที่ได้ยินได้เห็นได้ฟังมาเกิดความระแวงสงสัยไม่ เป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจกันก็จะได้ว่ากล่าวตักเตือน หรือจะได้เปิดอกคุยกัน ในวันนี้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนั่นก็คือเกี่ยวข้องกับพวกเรา ในวันพรุ่งนี้เรียกว่าเป็นวันเทโวโรหณะ ดังนั้นในเบื้องต้น ก็จะได้นำความเป็นมาของ วันตักบาตรเทโว หรือว่าวันเทโวโรหณะมาเกริ่นเพียงย่อๆ เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไปร่วมกันตักบาตรที่เขาตังกวน วันตักบาตรเทโวนั้นสืบเนื่องมาจากพระพุทธเจ้าของเรา หลังจากที่จำพรรษามาพรรษาที่7นั้น หลังจากที่พระองค์ทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์ เพื่อทำลายทิฏฐิของพวกเดรัจฉี คำว่าเดรัจฉีก็คือนักบวชนอกศาสนา ในที่นี้ได้แก่ศาสนาเชน ที่เป็นนักบวชลัทธินุ่งลมห่มฟ้า เป็นศาสนาประจำถิ่น ไปนอกประเทศอินเดียไม่ได้ ปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่ ก็มี2นิกายด้วยกัน ก็คือนิกายที่คำพรนุ่ง เรียกว่านุ่งลมห่มฟ้า ก็คือเปลือยกายเดินทงทง อีกนิกายหนึ่งก็คือนิกายเสวตัมพรก็คือนุ่งขาวห่มขาว เป็นศาสนาที่อยู่ประจำที่ยังมีการบวชยังมีการสืบทอดต่อ แต่ว่านับถือเฉพาะคนที่รวยเท่านั้น คนยากคนจนนี่นับถือไม่ได้ ทำไมถึงว่านับถือไม่ได้ เพราะว่าต้องไปทำไร่ไถนาไปขุดดินไปปลูกผักไป ทำไร่ไถนานี่ไม่ได้ เพราะว่าบางทีไป ไถไร่ไถนาไปขุดเอาไส้เดือนพวกมดพวกแมลงที่อยู่ในดินนั้น เป็นเหตุให้ทำชีวะหรือว่าทำให้ชีวะของสัตว์อื่นนั้นขาดสูญ จึงนับถือเฉพาะในพวกของคนรวยๆที่มีฐานะ นี่ก็คือที่เรียกว่าเดียรถี หลังจากที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์ทำลายทิฏฐิของพวกเดรัจฉีแล้ว ก็ทรงมาใคร่ครวญว่าพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ในอดีตนั้นหลังจากที่ทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์แล้วไปจำพรรษาที่ไหน ก็ทรงทราบด้วยพยานของพระองค์ว่าพระพุทธเจ้าทุกพระองค์นั้น หลังจากที่แสดงยมกปาฏิหาริย์เสร็จก็จะไปจำพรรษาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พระองค์ก็เลยตัดสินพระทัยไปจำพรรษาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ซึ่งเป็นที่อยู่ของท้าวสักกะ เพื่อโปรดพุทธมารดาก็คือพระนางสิริมหามายา หลังจากที่เจ้าชายสิทธัตถะตัวน้อยประสูติได้7 วัน ก็ได้สวรรคตแล้วก็ไปจุติที่สวรรค์ชั้นดุสิตชั้นที่4เป็นเทพบุตร พระพุทธองค์ก็เลยไปจำพรรษาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ชั้นที่2แล้วก็เทพบุตรสิริมหามายาก็เดินทางมาฟัง พระพุทธเจ้าทรงแสดงอภิธรรมโปรดพุทธมารดา คำว่าอภิธรรมนั้นคืออะไรอภิธรรมก็คือเป็นธรรมที่ลึกซึ้ง อภิธรรมที่พระเรานำมาสวดงานศพนี่ประมาณ10 นาที 15 นาทีก็สวดเสร็จ แต่พระอภิธรรมที่พระพุทธองค์ทรง แสดงโปรดพุทธมารดานั้น สวดอยู่หนึ่งพรรษาก็คือ3 เดือน สวดประเภทที่ว่าไม่มีระยะไม่มีการหยุดพัก สวดตลอดเวลา หลังจากที่พระองค์ทรงสวดเสร็จถึงเวลาไปบิณฑบาต พระองค์ก็ทรงเนรมิตพระพุทธเจ้าอีกรูปหนึ่งขึ้นมาแสดงแทน แล้วก็ไปบิณฑบาตที่อุตรกุรุทวีป พอบิณฑบาตอุตรกุรุทวีปเสร็จแล้วพระพุทธองค์ก็เป็นมนุษย์ ก็ทรงนำอาหารบิณฑบาตนั้นมาฉันที่ชมพูทวีป ก็จะมีพระสารีบุตรนี้เข้าเฝ้า พระพุทธเจ้าก็ทรงอธิบายทรงตรัสอภิธรรมให้กับพระสารีบุตรฟัง พระสารีบุตรจึงเป็นผู้ที่ทรงจำพระอภิธรรมปิฎกนี้ได้มาก แล้วก็หลังจากนั้น ครบ3 เดือน พระพุทธองค์ก็ทรงเสด็จจากสวรรค์เรียกว่าวันเทโวโรหณะ ทีนี้ประชาชนทั้งหลายตลอด1 พรรษานั้นไม่เห็นพระพุทธเจ้า ก็อยากจะทราบว่าพระพุทธเจ้านั้นจะเสด็จอย่างลงจากเทวโลกนั้นวันไหน จึงเข้าไปถามพระโมคคัลลานะ พระโมคคัลลานะนี่มีฤทธิ์มากก็เลยเหาะ ไปถามพระพุทธเจ้าที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ว่าพุทธองค์นั้นจะเสด็จลงจากสวรรค์ ชั้นดาวดึงส์นั้นวันไหนแล้วก็เสด็จลงที่เมืองมนุษย์นั้นอยู่ตรงไหน พระพุทธองค์ก็เลยถามว่า พระสารีบุตร ผู้เป็นธรรมเสนาบดีนั้นอยู่เมืองอะไร พระโมคคัลลานะเลยบอกว่าเลยกราบทูลว่า พระสารีบุตรนั้นอยู่เมืองสังกัสสนคร เมืองสาวัตถี พระพุทธเจ้าเลยบอกกับพระโมคคัลลานะว่า เราจะหยั่งลงจากเทวโลก โดยมีหัวบันไดนั้นอยู่ที่ภูเขาสิเนรุ แล้วปลายบันไดนั้นไปประดิษฐานอยู่ที่เมืองสังกัสสนคร ที่เมืองสาวัตถีคือตอนเหนือของเมืองสังกัสสนคร พระพุทธองค์ก็จะเสด็จลง โดยบันไดสวรรค์ วันนั้นเรียกว่าเป็นวันออกพรรษาก็คือวันพรุ่งนี้ เรียกว่าเป็นวันเทโวโรหณะจึงเป็นที่มาของการตักบาตรเทโว เทโวโรหณะเรียกอย่างหนึ่งว่าวันพระเจ้าเปิดโลก พระเจ้าเปิดโลกในที่นี้คือโลกทั้งสามนั้นช่วงที่พุทธองค์เสด็จลงมานั้น มองเห็นกันและกัน มีเมืองสวรรค์มีเมืองนรกและก็เมืองมนุษย์ มองเห็นกันชั่วขณะเวลาที่พระพุทธองค์นั้นทรงเสด็จอย่างลงมา จนกระทั่งถึงภาคพื้นดิน เราจึงไปทำการต้อนรับพระพุทธเจ้า ไปตักบาตรเทโวเราก็เลยได้จำลองสถานที่เหมือนกันกับว่าพระเจ้านั้นทรงเสด็จลงมาจากสวงสวรรค์ เราก็เลยไปตักบาตรที่เขาตังกวนที่บันไดนาค ก็เห็นพระภิกษุเดินทางลงมาเป็นระยะยาวเป็นระยะทางยาว เราก็เกิดความเลื่อมใสเกิดความบันเทิงในการทำบุญ จึงเป็นที่มาของการตักบาตรเทโวเป็นการอนุรักษ์รักษาประเพณีและวัฒนธรรมไว้ นี่ก็คือในส่วนของวันเทโวโรหณะ วันนี้เป็นวันมหาปวารณา คำว่าปวารณาแปลว่าอะไร วันปวารณาปวารณาแปลว่ายอมให้คนอื่น คือยอมให้คนอื่นว่าได้ ยอมให้คนอื่นเขาใช้ได้ ยอมให้คนอื่นตักเตือนได้ เหมือนกับญาติโยมเวลาเข้าพรรษาอาตมาอยู่วัดมะนาวหวาน เวลาภาคพรรษานี่หลวงพ่อจะ หาจำนวนโยมเท่ากับจำนวนพระเณรสมมติว่ามีพระเณรอยู่40รูป ก็จะหาญาติโยมมี40คน เสร็จแล้วก็มาจับเบอร์ฉลากตั้งแต่เบอร์1ถึงเบอร์40แล้วก็ให้โยมจับ พอโยมจับแล้วก็จะตรงกับพระองค์นี้ทีนี้ก็โยมคนนั้นได้เบอร์1ก็ดูแลพระองค์นี้ที่ได้เบอร์1ตลอดช่วงระยะเวลา3เดือน ดูแลเรื่องอะไรก็คือโยมมาปวารณา ว่าท่านต้องการอะไรขอให้บอกโยม เจ็บไข้ได้ป่วย พ่อแม่อยู่ไกลขอให้ท่านบอกโยม มีอยู่มียาอะไรถ้าท่านต้องการอะไรขอให้บอกโยม เป็นระยะเวลา3 เดือน พอออกพรรษาแล้วก็ไปใครไปมัน ปีหน้าเอากันใหม่ นี่เรียกว่าปวารณา เหมือนกับอาบัติของพระ ภิกษุขอจีวรจากคฤหัสถ์ที่ไม่ใช่ญาติไม่ใช่ปวารณา ได้มานุ่งห่มต้องอาบัติ นิสักคียปาจิตติ นี่ก็คือเป็นที่มาของคำว่าปวารณา ในวันนี้ก็เช่นเดียวกัน พระสงฆ์ทางวัดที่จำพรรษาในแต่ละอาวาสในแต่ละวัด พอได้เวลาประมาณตอนเย็น 4 โมงหรือ 4 โมงครึ่ง ก็จะลงอุโบสถพร้อมกัน แล้วก็กล่าวคำปวารณา สิ่งที่อยู่ร่วมกันมา3 เดือน ได้ยินก็ดี ได้ฟังก็ดี ได้เห็นก็ดี ระแวงสงสัยก็ดี เราก็จะได้ทำการขอขมากันว่ากล่าวกันเปิดใจกัน จากนั้นวันปวารณานั้นจึงเป็นวันเรียกว่าเป็นวันสามัคคี เป็นวันสามัคคีคือเพื่อให้เกิดขึ้นในหมู่ของคณะสงฆ์ ในหมู่คณะสงฆ์นั้น ถ้าเราอยู่กันด้วยความระหวาดระแวง ถ้าเราอยู่กันด้วยความกินแหนงแคลงใจกัน เราก็จะอึดอัดใจอยู่ด้วยกันไม่ได้ ดังนั้นเมื่อมีการเปิดใจผู้ใหญ่ให้โอกาสกับผู้น้อย ผู้น้อยถวายความเคารพ เสร็จแล้วก็กราบ เสร็จแล้วก็บอกท่าน ว่าสังฆัมพันเตปวาเรมิทิเถนวาสุเตนวาปริสังกายวา วะทันตุมังอายสมันโตอนุกัมปังอุปาทายะปัสสันโตปฏิกริสามิ ว่าเป็นภาษาบาลี นั่นก็คือใจความว่า ถ้าท่านเห็นก็ดีสงสัยก็ดีระแวงก็ดีสิ่งที่ผมเป็นขอให้ ท่านอาจารย์ขอให้ พระมหาเถระพระเถระโปรด ให้คำกล่าวให้คำตักเตือนผมเถิด ผมจะทำคืน คำว่าจะทำคืนก็คือจะสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจไม่ทำผิดอีก เป็นการเปิดโอกาสให้ เรียกว่าเป็นวันสามัคคี ความสามัคคีจะเกิดขึ้นในวันปวารณาเช่นนี้นั้น การปวารณาจะต้องประกอบด้วยหลัก หนึ่ง ต้องมีความตั้งใจจริงๆ หมายความว่าตั้งใจที่จะกล่าว ตั้งใจที่จะแก้ ตั้งใจที่จะปรับปรุง ทั้งผู้ที่ขอขมา ทั้งผู้ที่กล่าว และก็ผู้ที่รับกล่าว สองก็คือมีสัจจะความจริงใจต่อกัน ไม่ได้ทำเล่นๆ ไม่ได้ทำเพื่อจะหาช่องโหว่อีกรูปหนึ่งเราไปล้อไปเลียนหรือไปกล่าวตำหนิในภายหลัง สามนั่นก็คือว่า ตักเตือนด้วยความเมตตา เราจะไม่ตำหนิเราจะไม่ว่า เราจะไม่ชี้โทษถึงขนาดที่ว่าอับอายในหมู่คณะสงฆ์ เราจะอาศัยความเมตตาที่มีต่อกัน แล้วก็สุดท้ายนั่นก็คือ ผู้ที่ถูกว่ากล่าวนั้นให้เห็นผู้ที่ชี้ นั้นชี้โทษนั้นเป็นเหมือนกับผู้ที่ชี้บอกขุมทรัพย์ หมายความว่าเมื่อเขาพูดด้วยความเมตตาผู้ที่ ถูกว่ากล่าวก็จะเห็นกับผู้ที่ให้โอวาทหรือว่ากล่าวนั้น เป็นเหมือนกับคนที่ชี้ทางสว่างให้ เพื่อให้เกิดความสารักความรักความสามัคคีในหมู่คณะเกิดขึ้นนั่นเอง นี่ก็คือใจความของ ธรรมะหรือวันสำคัญในวันออกพรรษา ถามว่าวันปวารณาเป็นวันของพระ แล้วโยมนำไปใช้ได้อย่างไร เกิดประโยชน์กับญาติโยมได้อย่างไรเกิดประโยชน์กับฆราวาสผู้ครองเรือนได้อย่างไร ญาติโยมอยู่ด้วยกัน เป็นครอบครัว เป็นพ่อเป็นแม่เป็นสามีเป็นภรรยาเป็นลูกเป็นหลาน บางคนอยู่ครอบครัวใหญ่ บางทีก็กระทบกระทั่งกันกินแหนงแข่งใจกัน ดังนั้นถ้าหากว่าคุณพ่อคุณแม่ เปิดใจให้ลูกให้หลานสามารถที่จะให้คำแนะนำได้ อย่าไปถือว่าฉัน เป็นพ่อเธอเป็นลูกเธอต้องเชื่อฟังฉันอย่างเดียวอันนี้ไม่ใช่ ถ้าหากว่าเรามีการพูดมีการคุยกันในครอบครัวในองค์กรในสถาบัน ปัญหาก็จะหมดไป แต่ถ้าหากว่าเรางุบงิบงุบงิบพอเขาไม่อยู่เราก็มานินทา แต่พอเขาอยู่ตาหน้าเราก็ไม่กล้าพูดแบบนี้ความระแวงมันจะเกิดขึ้น ฉะนั้นความรักความสามัคคีจะเกิดขึ้นในครอบครัวเราต้องเปิดใจกันพูดคุยกันสามารถที่จะนำไปสู่ในการแก้ปัญหาได้ เพื่อให้เกิดความรักความสามัคคีนั่นเอง เมื่อวานอาตมาไปเทศงานศพเรื่องความสามัคคี ก็เลยได้ฟังธรรมะของหลวงพ่อชยสาโรว่า สาเหตุที่ทำให้คนแตกความสามัคคีนั้นมีอยู่สองเรื่อง นั่นก็คือหนึ่ง ในเรื่องของตัณหา ตัณหาก็คือความอยากได้ความอยากมีความอยากเป็น จึงทะยานอยากทำให้เรานั้นขัดผลประโยชน์กันว่ากล่าวกันใส่ร้ายกันอยากจะมีแต่ตัวเองไม่มีก็ต้องหาทางแสวงมาให้ได้ อยากจะเป็นก็พยายามดิ้นรน ไม่อยากจะเป็นเราก็พยายามดิ้นรนเหมือนกันไม่อยากจะให้มีให้เป็นเหมือนที่ตัวเองต้องการ ความรักความสามัคคีมันก็ไม่เกิดขึ้น เพราะว่าเรามีความอยากเป็นที่ตั้ง ประการที่สองนั่นก็คือ เรามีความเรียกว่า มีความถือเนื้อถือตัว ยึดมั่นถือมั่น ยึดติดในความคิดของตนเอง มีทิฏฐิมานะถือหัวโขนเป็นหลัก แม้กระทั่งเราหมดหน้าที่การงานแล้ว แต่เรายังถือว่าเรายังเป็น ผู้มีอำนาจอยู่ ไม่ละไม่วาง แบบนี้ความสามัคคีก็จะไม่เกิดขึ้น เข้ากันกับคำที่ว่า ความผิด การทำผิดเป็นเรื่องของมนุษย์ แต่การให้อภัยนั้นเป็นเรื่องของเทวดา หากไม่มีการให้อภัยผิดและไม่คิดจะลืมซึ่งความหลัง จะหาความสามัคคียากลำบากจัง ความพลาดพลั้งย่อมมีทั่วทุกตัวคน นี่ก็คือใจความของธรรมเทศนา และวันนี้นั้นอาตมาก็ได้หยิบยกเอาพระบาลีขึ้นเป็นนิเขปบทในเบื้องต้น ซึ่งแปลเป็นใจความภาษาไทยว่า บุคคลไม่ควรดูหมิ่น ว่าบุญมีประมาณน้อยจักไม่ให้ผล แม้หม้อน้ำย่อมเต็มด้วยน้ำที่ตกลงมาทีละหยดทีละหยดได้ฉันใด ผู้มีปัญญาสั่งสมอยู่ซึ่งบุญ ย่อมเต็มด้วยสั่งสมอยู่ซึ่งบุญ ทีละเล็กทีละน้อยย่อมเต็มด้วยบุญฉันนั้น ญาติโยมก็เช่นเดียวกัน การทำบุญ ควรทำเรื่อยๆ ทำบ่อยๆ วันหนึ่งบุญมันเผดผลขึ้นมา มีจำนวนมาก ย่อมสามารถที่จะอำนวยสิ่งที่เราต้องการก็ได้ อุปมาเหมือนกับเราตักน้ำใส่ตุ่ม น้ำนั้นถ้ายังไม่เต็มตุ่ม มันก็ไม่สามารถที่จะตักมาดื่ม ตักมากิน ตักมาอาบได้ฉันใด บุญของเราก็เช่นเดียวกัน ถ้ายังไม่เต็มเปี่ยมบารมีก็ไม่มาวาสนาก็ไม่เกิด แต่เมื่อใดที่เราสั่งสมบุญไว้เรื่อยๆเรื่อยๆ เหมือนเราตักน้ำใส่ตุ่ม ตุ่มนั้นก็จะเต็มด้วยน้ำ บุญของเราก็เช่นเดียวกัน แต่เมื่อเราสั่งสมบุญไว้แล้ว อย่าเป็นคนทำลายบุญนั้นเสียเอง หมายความว่าเราตักน้ำใส่ตุ่มก็ต้องไปดูตุ่มด้วยว่ามีรอยรั่วไหม ถ้ามีรอยรั่วเราก็อุดรอยรั่วนั้น เพื่อไม่ให้มันเป็นรู ให้น้ำเต็มตุ่มได้ เราก็เช่นเดียวกัน เราทำบุญแลกบาป ทำบาปแลกบุญ มันก็ไม่เต็มด้วยบุญ ดังนั้นก็ขอให้พวกเราได้ชื่นใจว่า 1 พรรษาที่ผ่านมานั้น ญาติโยมได้เข้าวัดฟังธรรม เป็นการสั่งสมบุญ สั่งสมบารมี บุญที่เราสั่งสมไว้ย่อมเต็มเปี่ยม ย่อมให้ผลกับเรา ตอนนี้บุญยังไม่เกิดผล แต่เมื่อใดบุญเต็มเปี่ยมแล้ว ย่อมให้ผลกับเรา มีความสุข มีความเจริญ มีความก้าวหน้า ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิตนั่นเอง นั่นก็คือเป็นอานิสงส์ของการสั่งสมบุญนั่นเอง เพราะการสั่งสมบุญนั้นนำสุขมาให้ ตามที่ได้ชี้แจงแสดงมา ก็พอสมควรแก่เวลา เอเตนะ สัจจวัชเชนะ ด้วยอำนาจการกล่าวคำอันเป็นคำสัตย์นี้ สทา โสตถี ภวันตุ ขอความสุข ขอความเจริญ ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ญาติโยมทั้งหลายทุกท่านทุกประการ เจริญด้วยพรทั้งสี่ประการ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติด้วยกันทุกคนทุกท่านทุกประการ แสดงพระธรรมเทศนามาในปุญญกรณกถา ก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอยุติพระธรรมเทศนาไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ